สวัสดีทุกท่านดีครับท่านนะชมเกม minecraft เนาะ จริงๆมีแขกรับเชิญแต่แขกรับเชิญโอเคมาแล้ว นี่ครับแขกรับเชิญครับ
แป๊บนึง
ชื่อมอสเกมเมอร์ ไปกด subscribe ของมันได้เลยครับ เขา cast เกมเหมือนกันนะครับ เอื้อ
ไปไปนั่งเรือเหมือนเดิมที่เราคาด ตัดไม้ตัดไม้
อ่ะเดี๋ยวหาไม้กัน
ตอนนี้อัดกี่นาทีอะ
อันนี้ YouTube ให้เราจำกัดแค่สิบห้าที
ก็ได้ เดี๋ยว
แบบเดียวกันปะเนี่ย
แบบเดียวกัน
อืม
แคทแคทอยู่เหรอ
ใช่แคสอยู่รู้ได้ไง
เออ ต่อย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  มันไม่พูดเลยเลย
เดี๋ยวทำอ่ะเราทำโต๊ะค้าไปละ อ้าวมอสเนี่ยนะ
โอเค เดี๋ยวมันต่อยไม้อยู่
เดี๋ยวครับเรือให้
ครับเรือเรือเรือ ไม่สร้างเลย
ได้ละ
ครับ
เราครับเรือให้ละ
โอเคเดี๋ยวเขาเก็บของค้างให้ โอเคมาเรือมา
อ่ะครับให้ครับ อ่ะให้ครับ
เขาขับเอง โอ้
ไป
นั่งไงโอเค
ไปเบย
เพิ่งรู้นะว่ามันนั่งได้ อุ้ยมันรู้สึกขับเรือเร็วขึ้นเยอะเลย เขาเรียกเห็นตัวเองไม่เร็วขนาดนั้น โอ้
โอ้
เร็ว หาพื้นที่โล่งๆข้างบ้านเอ้ยตรงนี้ไหม
โอเค
แต่ว่ามันก็ไม่ ตรงนี้ดีกว่า เออตรงนี้ดีกว่าโป๊ะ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  โอเคจอดเรือ
จอด
ลึกโบ๊ทออกออกออก
ทบเรือก่อน
เปิดเปิดโหมดซอมบี้ป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เปิดเปิดเอายากที่สุดเลยยากที่สุดเลย
โอเคเปิดแล้ว อืมเอาขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็ไม่รอดหรอก ยากสุดใช่ไหม
อือฮะ หยุดทีนะ
ขอปรับแสงก่อนมองไม่เห็น
เดี๋ยวเขาพูดจบให้
เปิดแสงแป๊บนึงมองไม่เห็นโอเค
โอเคนี่โอ้ตังเก็บตัง
ว้าวเราเราได้แอปเปิลแล้ว ลูกหนึ่ง
โอ้เยอะมากเยอะมากมาตรงนี้ สร้างบ้านสร้างบ้านตรงไหนดี ตัด เอ้ย มาตรงนี้ดีกว่าทุกคน ตรงนี้ สร้างบ้านเหมือนพี่เอ็กซ์
เอาบ้านห้าคูณห้าไหม
อะไรนะ
เอาห้าคูณห้าไหม
โอ้ เอาหกคูณหกละ มันต่างเลย ขอ ช่วยช่วยวางพื้นหน่อยหกหกหนึ่ง เอ้ยไม่ปองปองเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางตรงนู้น
อ่ะ
ยังไม่เสร็จ
แล้วไงต่อ
มีมีขวานมั้ยมีขวานนะครับขวานให้หน่อยครับครับขวานให้หน่อย
ไม่มี อ่ะโต๊ะค้าป่ะ
เออลืม วางข้างหน้าบ้าน อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ่ะได้ละขวาน อ่ะขวานไป
เดี๋ยวนะโอโอเค
อ่ะเอาขวานไป
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงปองปอนเดี๋ยวปองปอนไปตัดไม้ด้วยปองปอนตัดไม้ด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนใจไปเรื่อยเลยกู เอ้ยหมู
ฆ่าเลยฆ่าเลย
หมูหมูหมู ดาเมจดาเมจ ดาเมจทำกับดาเมจ ได้มาเนื้อหมูมาสองอัน คนดูเขาจะฟังเขารู้ไหมอ่ะ
น่าจะรู้เรื่องนะ
เขาไม่อยู่ฝั่ง เขาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เขาขยับมา โอเค ขยับมาละ
อ่ะได้มาละ
ได้ไหมโอเค เอ๊ะพอดีพอดีพอดี โอเค
เดี๋ยวเราไปครับพี่แกก่อนได้ไปทำ ขวานหิน
โอเค ลงได้
โอ้เจอหินอยู่พอดีเลย
ลงดันเจี้ย
เอาเจอถ้ำอีก เดี๋ยวให้คุณนั้นไม่มีทอส
เอ้ยลงเลยลงเลยลงเลย
มาเมืองยังไม่มีทอสเลย
กี่บล็อกนะ
เอื้อเจ็บจุง
เอาโคมาให้บ้างเอาโคมาให้บ้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปด บอกบอกผู้ชมนะว่าเราอยู่โรงเรียนอะไร
อะไรนะ
บอกผู้ชมนะว่าเราอยู่โรงเรียนอะไร
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนนะครับแต่ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะครับ
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ครับ
ศรีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ครับ
อือฮึ ตัดยากที่ผายเลย
จะขึ้นคิดไอเนี้ยโอ้ย มีวิธีละ
อือฮึ อืม
เอาเฮ้ย จะวางเป็นอย่างนี้เพื่อ สอนนี้
เดี๋ยวต่อยต่อยต่อยมันออกต่อยมันออก
วางเพื่อ
อู้
ต่อยเลยใช่ไหม
นะคะ ไม่ค่อยถนัดเล่นใน iPhone เลย ปกติจะเล่นใน iPad โอเคได้ประตูมา แม่แม่
เอาสุกี้บล็อก
ฮะ
เอาสุกี้บล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาทำให้เดี๋ยวเขาทำให้ ขอปองปอเอาขอไม้หน่อยไม้หมดเลย
หรือเจ็ดอัน ยังไม่
ตัดตัดเพิ่มให้หน่อยตัดเพิ่มให้หน่อย
ยังไม่ตัดเพิ่มมันจะขุดหิน
อือฮึ เดี๋ยวตัดเพิ่มให้เขาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ย
ล่วงว่ะ
อ่ะ
กำลังต่อยข้างบนอยู่เฮ้ยมันจะมืดแล้วเรายังไม่มีขนแกะอะไรเลย
มา
เราจะตายไหมเนี่ยเอื้อเอื้อเอื้อ
มาดูว่าไม่มีหินเดี๋ยวทำดาบแป๊บ
สองสาม
เอาไม้ไป
เราโมแต่สร้างบ้านเราไม่ได้หาของ
จะมีแอปเปิลอยู่อันหนึ่งอัน
เขามีเนื้อหมูสองอันเดี๋ยวเขาไปสร้างกล่องเดี๋ยวเขาสร้างกล่องให้แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวมอสอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โอเคเดี๋ยวเขาสร้างกล่องเดี๋ยวเขาสร้างหีบให้ หีบเก็บของก่อน
อ่ะเดี๋ยวทับเตาเผา ไปละ
โอเคเอ้ยแอปเปิ้ล
เอามีวิธีละ
เดี๋ยวเขาเอาของเก็บเลยนะแล้วเดี๋ยวเขาไปหา
วิธีทำ ฮอตแบบเรื่องหาครู
มืดมากตอนเนี้ยโอ้เดี๋ยวเปิดแสงเลยมองไม่เห็น
อือ
ถ้าเปิดตรงนี้ดีกว่า มืดมืดเลย
เดี๋ยวทำทานกัน โอเค
หาหา
ทำทานกัน
ซอมบี้ฆ่าดีกว่า อู้
ได้แหละ ตักเลย
อันนี้กี่นาทีแล้ว
อันแปดเก้านาทีแล้ว
โอเคอัดสองคลิปพอวันนี้ ถ้าทันนะ
เอื้อ
พอเขาถึงบ้าน
ซอมบี้ซอมบี้ help me เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมังกร
เอื้อ
เออเอา เอาบอลทำไมมังกร
อ้าวอาเจีย
เอ้ยเจอแกะสามตัว
ตายเร็ว
เฮ้ย
เกิดอยู่ที่ไกลเลยจ้า
จำ เฮ้ยจำทางมาได้ไหมน่ะ
จำทางได้
โอ้โห spider spider
เดี๋ยวผมต้องขอคัด ไปถึงสถานที่สถานที่อยู่กันนะครับ
เรามาปิด monster กันปิด monster กันไอพวก biome เค
มา มากันต่อกันนะครับ
เขาเจอ biome เคเอ๊ะไม่รู้ biome คืออะไรแต่มันมีเคกับทรายแดงอะดูดิ
อ๋อเห็นแล้ว เออผมให้ผมดูอีกเครื่องหนึ่งครับ
อันอัดไปแล้วเก้านาที
ใช่จะสิบแล้ว
งั้นก็ตีไปสิบนาที เดี๋ยว ไปจบตรงไหนไม่รู้
จบเลยไหม
ฮะ
จบเลย
อ่ะ เดี๋ยวเขารอเขากลับบ้าน อ่ะจบเลยก็ได้
เอาละ part นี้ต้องจบกันไปก่อนครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ part นี้ขอบคุณครับ